วันนี้ผมจะมาคลิปแกล้งน้องนะครับ ก็คือจะให้มันกินแตงโมแต่ไม่ใช่กินแบบธรรมดานะ คือเราจะเอาช้อนเนี่ยคว้านไส้ข้างในออกมาจ้ะแล้วก็เอาไม้เสียบชิ้นเนี่ยเสียบแต่เราจะเปลี่ยนไส้ข้างในเป็นไม่ใช่ไส้แตงโมนี่ จะเปลี่ยนแบบไส้ข้างในใช่ไหมเปลี่ยนเป็นพริกตะลิงปิงมะนาวหนูเนี่ย
ไม่ต้องเอาเล็กๆเนี่ยเล็กแม่งยาว2 เม็ดเลยรวดเลย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาคลิปแกล้งน้องนะครับ คือวันนี้จะมาทำคลิปแบบว่าเป็นคลิปกิน ก็คือจะให้มันกินแตงโมแต่ไม่ใช่กินแบบธรรมดานะ คือเราจะเอาช้อนเนี่ยคว้านไส้ข้างในออกมาจ้ะแล้วก็เอาไม้เสียบชิ้นเนี่ยเสียบแต่เราจะเปลี่ยนไส้ข้างในเป็นไม่ใช่ไส้แตงโมนี่ จะเปลี่ยนแบบไส้ข้างในใช่ไหมเปลี่ยนเป็นพริกตะลิงปิงมะนาว กระเทียมแล้วก็หัวหอมแล้วก็
มันมีพริกสองแบบอะพริกขี้หนูกับพริกธรรมดา
จะเอาไปให้น้องกินแบบสุ่มกินอ่ะ เดี๋ยว มาคว้านดีกว่าเดี๋ยวเละ
เออเดี๋ยวเรามาคว้านกันดีกว่า
A few moments later.
เอาอันนี้อันเล็กเนี่ยไม้อันนี้ใหญ่ไปแม่งเสียบยาก
อะไร พริก
อันนี้กูขอเป็นพริกแล้วกันนะ ไม่ได้อยากจะแกล้งหรอกนะแต่กูเห็นพวกมึงแล้วกูหมั่นไส้ พริกขี้หนูแม่งกลิ่นแรงชิบหาย
ฉุนนะ
ก
สองอันเลยเหรอ
ลิ่นรู้เลยว่าเผ็ดอะ
ใส่สองอันเลยเหรอ
ไม่ต้องใส่เอาเลย มาก เดี๋ยวอันต่อไปจะเป็นนี้ครับทุกคน
หัวหอม เอาข้างๆเอาข้างๆกับกระเทียมอ่ะ
ใครแม่งเจอตรงกลางกูว่าจะทีเด็ดเลย
นั่นแหละ อันนี้ตะลิงปิงใช่
ไม่รู้กูจำไม่ได้
เออ เราทำมันเองจำไม่ได้เลย
ไปขอเวลาปอกมะนาว โอเคเดี๋ยวเราไปปอกมะนาวกัน เต็มตากูเลย เกือบเข้ามือ ไป ติดเล่นไป โอเค เดี๋ยวเรา ตรงนี้
ตรงไหน
มุมนี้เลยเล่นแม่งแต่ตรงนี้จะอันอื่นจะได้กินได้ มาก
ว่าที่เหลือเราก็ไม่ทิ้งเอามากินต่อเดี๋ยวมันเสียของ
เสียของ อิ่มแล้วเนี่ยกูนะ ต่อไปจะเป็นพริกจินดาพริกเม็ดใหญ่แต่มันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่หรอกนะ
เผ็ดไหมนะพริกขี้หนู
พริกมันเด็กๆเขากินกันนะ
เห็นเม็ดใหญ่แต่ไม่เท่าพริกขี้หนูนะ
อันนี้ต้องเอาลึกๆหน่อยพริกแม่งยาว อันก็ลื่น
อันนี้แหละ
ลึกอยู่นะ เหมือนเสียบไปเนี่ยพวกหนอนย่างนะ แกะ
เยอะแล้ว โอเค
โอเคนะครับ
One hour later.
นี่นะครับหน้าตาแตงโมของเราก็จะประมาณนี้เหมือนคนฝังเข็มนะ What? มึงดูดิ แบบปักรอบตัวเลย แต่พริกแม่งก็โหดเกิน ไป
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาไล่ดูอีกทีว่าช่องไหนคืออะไรบ้าง
แต่ไม่ต้องไล่หน่อยลิฟเดี๋ยวเวลาหยิบขึ้นมาเดี๋ยวแม่งหลุด เดาๆเอาเลย
นี่อันนี้หัวหอมจำไว้ นี่มะนาว อันนี้หน้าแตงโม พริก อันนี้น่าจะตะลิงปิง อ้าวไม่ใช่พริกอันนี้ตะลิงปิง
เทียม
กระเทียมแสดงว่าตะลิงปิงอยู่นี่
น่าจะกระลิงอันนี้แหละ ใช่
เดี๋ยวจำแตงโมไว้
โอเค
อันนี้ของเรานะผลไม้จำไว้
พร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยครับทุกคนไป
เดี๋ยว ถ่ายต่อเลยแล้วก็เดินเลย เดี๋ยวแล้วถ้ามันได้แตงโมอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปเลยทุกคน
เราก็โดนนะ
One eternity later.
โอเคนะครับทุกคนนี่แตงโมแล้วก็เราจะหยิบสุ่มกัน ได้ไหนคือกินเลยนะ
ดูเรียนเขาดิผมอ่ะ
ได้ไหนคือกินนะเลยนะ
หนูขอก่อนหนู
ไม่เดี๋ยวโอกันก่อนไอ้มิไปนั่งดิไอ้เรียบประมาณตรงนี้เลยตรงโต๊ะเนี่ย
เด็กใครก็โดนทิ้งว่า
อ่ะ มีทั้งหมดกี่ไม้นะก่อน1
น้อย
2 3 4 5 6 7 8ประมาณ 8-9 ไม้
น้อยมี
ไอ้มิตอยู่ข้างหลัง
8 ไม้
ไอ้มิตอยู่ข้างหลังเขาตะโกนเรียกไอ้มิตเอ้ยถอยหลังไปหน่อย
น้อยน้อย
เอา
น้อยเฮ้ยหลายน้อยแล้วออก อันนึง
เปลี่ยนบ้างก็ได้
ไอ้ลิฟโยนคนแรก
เดี๋ยววันแรก
มาโอใครคนสอง
น้อยออกหนูคน มึงรีบรู้ว่าอันไหนเป็นอันไหน
กูคนสุดกูคนสาม
แล้ว มึงจำไม่ได้ดิ
เอาเลย
เรียกคนแรก
อ่ะหยิบ หลับตาด้วยนะ
ทำเองโดนเองหรือ
เอานะ
นั่นไง
เปล่
อะไร
หนูรู้เลยมึงรีบจับอันนั้นอ่ะ
า
กด
จำไม่ได้
เออถามของซอตอนทำเองจำไม่ได้เลย
อ่ะเร็วดิอ่ะเร็วเร็วอ่ะ
ทำเองโดนเองครับ
ครับวัยรุ่น
8 ไม้นะ
เออเอาดิ
แปดไม้นะพี่น้องนะ
สุ่ม8 ครั้งอ่ะเพราะคนละ2 อันเอ้า
ขหนู
อย่าพึ่งดิทีละคนอ่ะไม่รู้หยิบแล้วหยิบเลย
เฮ้ย
หยิบแล้วหยิบเลย
หยิบแล้วหยิบเลย ไม่เกี่ยวหยิบแล้วหยิบเลย กินให้หมดห้ามใครทิ้งด้วย
ไม่โย
นั่งนั่งนั่งไอ้ลิฟนั่งไก่ลินเลย
มันรีบเองจำไม่
เออ
มันรีบเองช่วยไม่ได้
ความโลภของมึงอ่ะ ไม่เคยลดหาย
รอบสองรอบแล้ว สองรอบแล้ว
ไม่รู้
กินให้หมดด้วย
เอาเผ็ด ถ้าเผ็ดจริงอ่ะ
ก็เผ็ดจริงก็ไปบ้วนปากนี่มันพริกธรรมดา
ก็มึงรีบเอง
อยากรีบเป็นไงล่ะ โอ้ย
กินเลย
แล้วใครคนสาม
รีบเอาแผ่นวางดิ
น้องจีน
ใครคนสาม
น้องจีน
กูคนสาม กินไปเลยกินให้หมดก่อน
อยู่ไว้งั้นแหละ แต่แล้วพักก็วิ่งไปจับน้องไก่เนอะ
กินให้หมด
กลิ่นโคตรฉุนน่ะได้กลิ่นปะ
เออ
คนดูได้กลิ่นปะ
<laughs> เวอร์เวอร์อันนี้เวอร์แล้วอันนี้เวอร์เวอร์
สุดยอดไปเลย
ตากูใช่
ใช่
มาอันนี้ผมจะเลือกนะผมถ่ายคลิป ฮะ
หนูรู้แล้ว
เฮีย
คนดวงมันดีอ่ะนะ
<laughs> คนมันดวงดีอ่ะ ปลามือเม็ด
โอ้ได้พีเหมือนกันเลย
2 เม็ดมันมี2 เม็ด
2 เมตรมันหลุด
หยิบขึ้นมา
ก็เรามันดวงดีว่ะคนเนี้ย
กินให้หมดด้วยเม็ด
กินนี่
อยู่เฉยๆกินเลย
เฮ้ย ไอคลิปนั้นมันก็ได้พริกไม่ใช่ไอคลิปที่เล่นเกมหนอนกันอะ
เออมันชอบไหมเนี่ยชอบความเผ็ดเร็วๆ2 เม็ดเลยรวดเลย เม็ดอย่าเพิ่งคายมันดูรีมันเคี้ยวจนแหลกเลยนะ2 เม็ดเลย
ไม่ไหว
เผ็ดนะ เผ็ดกับหอยลีนอันเนี้ยบอกเลยเพราะมันเป็นพริกขี้หนูไอรีบต่อไปตามมึงหยิบเลย
อันนี้กัน เดี๋ยวหมดตาลิงปิงว่ะโอ้
โอ้ย
เปรี้ยว
แล้วก็หยิบทีละคนให้กินไปทีละคนน่ะ
เดี๋ยวเพิ่ง เดี๋ยวมึงดีเดี๋ยวมึงได้ของไม่ดีนะ
แม่
เปรี้ยว
เดี๋ยววะ มาตายลีละ
แม่เลย
โอ้
<laughs> เนี่ยคลิปที่แล้วที่เป็นดราม่านะ
กระเทียมใช่
เออ ที่แม่ไม่ยอมกินอ่ะ
อุ้ยหัวโขก
กินเลย ห้ามบิดด้วยบิดแล้วเนี่ยมึงโดนตบ
นี่ ไอคลิปที่มันเล่นเกมหนอนอ่ะมันได้กระเทียมนะมันแพ้
แต่มันก็ไม่กินไง แล้วก็ร้องไห้ไง กินให้หมดเลยลิ้นกระเทียมมันดับเผ็ดกระเทียมมันดับความเผ็ดเอ้า ยืนตรงนี้ดิ กระเทียมมันดับความเผ็ดกินไปเลย
มันเข้าหูอ่ะ
อะไรเข้าหู
มันขึ้นหูเลยพี่อ่ะ
ใช่เหรอ
นี่ขำโคตรรั่ว
เร็วๆเร็วๆรออยู่เนี่ยคนดูเขารอดูอยู่ เคี้ยว เคี้ยวเลยอยู่ตรงนี้ด้วยอย่าเดินไปไหนรีบจับตัวมันเลย
ว้าว
มันดับความเผ็ด
มันเป็นไหนแล้ว
ไอ้มิ้นมึงเตรียมมานี่เลยมึงมานี่
แต่มันจะคาย เป็นไง
เดี๋ยวตัดกัน โอเคนะคนต่อไป
ต่อไปใครคนสาม
ตากูนี่หว่า
หวานมากเขาฟังอ่ะ
นี่เอานี้เชื่อดิมเอานี้
ลา
กูขอส้ม
อันนี้ดีกว่า
ลาโว้
เอาแล้วแต่
กูจะเชื่อริมนะ
เอ้า
เอาไปมึงแล้วเบิร์ด
ต่อไปปื๊ด หยิบเลยปื๊ดไม้นี้หยิบเลย <laughs> หัวหอม
กินไม่ออก
เปรี้ยวจริงว่ะ
เตรียมกันมาดูทรงแล้ว
กูยังจำไม่ได้เลยว่ามันรูไหน
เตรียมมาแหละ ดูในคลิปเอา ไม้สุดท้ายเมื่อกี้ลืมถ่ายเว้ยแล้วมันเป็นหัวหอมก็เลยไปหยิบ
ไม่ได้ลืมหรอกมือแม่งไปโดนไอ้กลุ่มไอ้ปุ่ม ก็เลยไม่ได้ถ่ายเมื่อกี้มามิดมา
ก็เลยหยิบลูกใหม่มาให้มันกินเลย
ฮีโร่ประจำทีมเลยเนี่ยคนเนี้ย
ฟันเหยินอ่ะ
เดี๋ยวมึงก็ต่อยกันอีกไอ้สัตว์ปากไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย อ่ะมิดเอาดิ
กินแรงด้วย
หัวหอมแม่ปะเนี่ย
หัวหอม
เดี๋ยวดิ
มันขมลิ้นอ่ะเพื่อน
กินทีเดียวจะได้จบ กึบ
มึงถือดิ
กัดทีเดียวเลย
แต่ละคายนะแบบเคี้ยว
เคี้ยวแบบสักพักหนึ่งอ่ะ
อะไร
วางอ่ะแค่นี้
เอ้า
อย่าขาย
ไม่อย่าเพิ่งคาย อ่านหน้ามันดิ
กินโคตรแรง
<laughs> อันนี้
นะ โอเคทุกคนถ้าใครชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเนี่ยแตงโมที่เหลือเนี่ยไม่ได้เอาไปทิ้งนะเก็บไว้กินต่อเดี๋ยวเสียของเจาะให้8รูเดี๋ยวหั่นกินกัน